มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมอง
ติดเตียงมา 3-4 เดือน
รู้สึกว่ากล้าเดินแล้วก็เบาตัวแล้วก็อยากจะเดินอยากช่วยเหลือตัวเอง
ใจสั่นนอนไม่หลับก็มีความดันไขมัน
ที่เวียนหัวบ้านหมุน
หายหมด
หายหมดเลย
ความดันก็ลงไขมันก็ลง
จะมีอาการหัวใจเวียนหัวล้าวไปทั้งหัวเลยเป็นมาหลายปีแล้ว
เพียงวันละ 1 เม็ดก่อนนอน
ทำงานสบายเพลินเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
ปวดหัวเวียนหน้าบ่อยวูบบ่อย
มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ค่ะทรมานมาก
มันทรมานมาก โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็คงจะหายากคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็ตาผ้ามัวแล้วก็เป็นเวียนหน้าด้วยทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นก็เห็นว่ามันเหมือนกับที่เราเป็น
ก็เลยตัดสินใจลองทาน
ปรากฏว่ามันเบาลงเบาลงมันอะไรนักหนาทำไมมันดีเป็นคนปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่จะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่ไปทานแล้วจะหายมันจะได้บุญต่อๆกันไปมีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อแล้วจะได้คงจะทานตัวนี้แล้วก็คงจะหาย หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
ติดเตียงมา 3-4 เดือน
รู้สึกว่ากล้าเดินแล้วก็เบาตัวแล้วก็อยากจะเดินอยากช่วยเหลือตัวเองให้ได้ค่ะ
หลังจากที่ทาน1แผงไปแล้ว
เดินได้จริง
คุณลูกสั่งให้เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกได้โทรมาแบบถามอาการคุณแม่ไหมว่าหลังทานเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะลูกสาวบอกว่าแม่เป็นยังไงบ้างยาเขาอะดีแม่เบาตัวเลยอะแม่เดินได้แล้วฮะแม่จะอะไรจะไวขนาดนั้น
เป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆสำหรับใครที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนแล้วถ้าไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัว KO อะค่ะคุณพี่คิดว่าคุณพี่จะมีแบบ จะเป็นยังไงคะถ้าไม่ได้สินค้าตัวเนี้ย
สงสัยก็คงจะนอนติดเตียงอยู่ค่ะ
ก็คงจะนอนติดเตียงอยู่ใช่ไหม
ก็คงจะ นอนยาวเลยอะ
นอนยาว
เมื่อก่อน แขนตัวนี้
ค่ะ
จะกระดิกไม่ได้
อ๋อค่ะแล้วตอนนี้เป็นยังไงคะกระดิกได้ละอะไรลองกระดิกให้ดูสิคะ
เริ่มขยับได้ค่ะ
อ๋อเริ่มขยับได้เมื่อก่อนก็คือมันไม่สามารถขยับได้เลย
ใช่ค่ะ
รีบ ช่วงนี้จะรีบ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ KO มากเลยนะคะ ที่ทำให้มีวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะ ติดเตียงไปอีกนานเลยค่ะเพราะว่าขนาด 3-4 เดือนยิ่งทรมานเลยค่ะ
ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะเปิดใจได้เลยนะผลิตภัณฑ์ KO นะคะจะช่วยให้ท่านสามารถที่จะกลับมาช่วยเหลือตัวเองได้กลับมามีสุขภาพที่ดีได้เหมือนเดิมนะคะนี่ก็เป็นเสียงยืนยันจากผู้ที่มีอาการดังกล่าวเป็นผู้ป่วยติดเตียง 3-4 เดือนมาแล้วนะคะใครที่ลังเลนะคะบอกได้เลยนะคะว่าไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะไม่ผิดหวังค่ะของ KO ค่ะเขาดีจริงๆ
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลอง ตัดสินใจทาน KO อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะ ดีขึ้นเลย
ค่ะ แม่รู้เลย3แคปซูล3แคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่าลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่แล้วนี่กินยา เคโอปุ๊บแม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนคือทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
นอนอย่างเดียวนอนก็นอนจะไม่ได้คือต้องพิงข้างหลังค่ะนอนจะนอนลงไปก็บ้านหมุนเดินก็ไม่ได้คือหัวนี่จะสะเทือนไปหมดเลย
ทาน KO ไปกี่วันคะที่อาการเริ่มดีขึ้น
เกือบอาทิตย์อะค่ะทีนี้อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็เลยสั่งมาทานเพิ่มค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้คือทานไปกี่กล่องคะที่บอกว่าหายเลย
2 กล่อง
2 กล่องเราทานไปแค่2กล่องเองนะคะอาการที่เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็หายไปเลยเนาะตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะพี่อ้อยหลังจากที่ทานมายังไม่ถึง1 เดือนดีเนาะอาการเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
ใช่
คืออาการยังเป็นอยู่ไหมคะ
ไม่เป็นละค่ะแต่ก็ยังทานอยู่
เวียนหัววูบบ่อยไม่เป็นแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังทานอยู่ประจำเนาะใครที่ทานอาหารที่เป็นของทอดของผัดนะคะใช้น้ำมันเยอะของมันเนาะเป็นประจำนะคะก็ต้องคอยดูแลสุขภาพด้วยนะคะไม่งั้นก็จะมีอาการคล้ายๆพี่อ้อยเลยนะคะก็เดี๋ยวให้พี่อ้อยทาน KO ให้ดูเลยนะคะว่าพี่อ้อยนะทานจริงอันนี้ก็เป็นกล่องที่พี่อ้อยทานประจำอยู่เนาะก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะทานแล้วเห็นผลชัดเจนเลย อันนี้ก็ทานครั้งละ1เม็ดนะคะปกติพี่อ้อยก็คือทานเช้าเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครั้งละ1เม็ดทานไปแล้วเป็นไงบ้างคะคือทานง่ายไหมพี่อ้อย
ทานง่ายค่ะไม่ยากนะคะ
พี่อ้อยมั่นใจไหมคะว่าที่หายอ่ะที่อาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยของพี่อ้อยอ่ะหายเพราะผลิตภัณฑ์ KO
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยนะคะใครนะคะที่มีอาการเหมือนพี่อ้อยเลยนะคะเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยและมีพฤติกรรมที่ทานอาหารเป็นของมันของทอดเป็นประจำนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะผลิตภัณฑ์ KO นะคะตัวนี้นะคะช่วยคุณได้แน่นอนค่ะอย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้นะคะโทรมาติดต่อสั่งซื้อที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะก่อนปรับราคารีบโทรมากันเลยนะคะ